ครับผม สวัสดีครับ ก็พามาดู body ของเจ้าตัว Rice Mill นะครับ ตู้กดข้าวสารอัตโนมัตินะครับ ที่เป็นตู้สำหรับกดข้าวสารและมีปุ่มทัชสกรีนนะครับ ขนาดความสูงตู้ก็อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบหกเซนนะครับ แล้วก็มีฝาเปิดปิดด้านบนนะครับ ใส่สินค้าข้าวสารอยู่ด้านใน ด้านบนนี้แล้วก็ด้านบนจะมีตัวล็อกเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับปุ่มกดหยอดเหรียญนะครับ ข้อมูลต่างๆจะถูกออกมานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนจะบอกตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ภายหน้า body body ตู้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าสิบกิโลน้ำหนักไม่หนักมากเคลื่อนย้ายค่อนข้างสะดวก แล้วทีนี้เราจะดูว่าการใช้งานการติดตั้งเหมาะสำหรับที่ไหนบ้าง ก็เหมาะสำหรับ คอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ หมู่บ้านนะครับ หรือว่าแหล่งชุมชนที่มีการซื้อขายข้าวสาร ตลอดบ่อยๆ ประจำวันนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูข้อมูลเพิ่มอีกที ตอนนี้พามารู้จักไซส์รู้จักขนาดของ body ตู้ก่อน วิธีการจ่ายเงินมีอยู่ สาม แบบนะครับ หยอดเหรียญนะครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็จ่ายเป็นธนบัตรได้ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับผม